โรงพยาบาลร้างกับเสียงกระซิบในความมืด ในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมเขา โรงพยาบาลนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เพื่อรองรับผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีโอกาสได้เข้ารับการรักษาในเมืองใหญ่ ทว่าหลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อ สามสิบ ปีก่อน โรงพยาบาลแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้าง ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปอีก เพราะเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้มีผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่หลายสิบชีวิต ถูกไฟคลอกตายอยู่ภายใน คนในพื้นที่เล่าต่อๆกันว่า ในคืนที่ฝนตกหนัก หากเงี่ยหูฟังดีๆ จะได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงกระซิบของผู้ที่ยังคงติดอยู่ในโรงพยาบาล เสียงนั้นดังมาจากห้องพักผู้ป่วยในชั้นสาม ซึ่งเชื่อว่าเป็นห้องที่เกิดไฟไหม้หนักที่สุด หลายคนเชื่อว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิม ไม่สามารถไปไหนได้ เพราะพวกเขาตายอย่างทรมาน และยังคงมีสิ่งที่ติดค้างอยู่ วันหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสี่คน ซึ่งชื่นชอบความท้าทายและเรื่องราวลึกลับ ได้ยินเรื่องราวของโรงพยาบาลร้างนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจไปสำรวจ และพิสูจน์ว่าเรื่องเล่านั้นเป็นความจริงหรือไม่ ติน หนึ่ง นิว และเมย์ ขับรถไปยังโรงพยาบาลร้างในคืนที่ฝนตกพรำๆ ถนนที่ไปสู่โรงพยาบาล มีแต่ต้นไม้หนาทึบ และแสงไฟจากรถคันเดียวที่ส่องนำทาง เมื่อไปถึงโรงพยาบาล พวกเขาพบกับอาคารที่ดูโทรมเก่า ผนังที่เคยขาวสะอาด กลับเต็มไปด้วยตะไคร่น้ำและเถาวัลย์ที่พันรอบ พวกเขาถือไฟฉายส่องทางและเดินเข้าไปภายใน ที่แรกที่พวกเขาเห็นก็คือ โถงรับผู้ป่วย ที่เต็มไปด้วยเศษซากของเครื่องมือแพทย์ และเตียงที่ผุพัง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ทำให้เกิดเสียงหวีดหวิวเหมือนเสียงครางเบาๆ ตินที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม เสนอให้พวกเขาไปสำรวจที่ห้องชั้นสาม ซึ่งเป็นจุดที่เล่ากันว่าเกิดไฟไหม้หนักที่สุด พวกเขาพากันเดินขึ้นบันไดที่เต็มไปด้วยฝุ่นและรอยเท้าของสัตว์ เมื่อมาถึงชั้นสาม พวกเขารู้สึกถึงความเย็นวูบหนึ่งที่แทรกเข้ามาในร่างกาย ราวกับว่ามีใครบางคน กำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ ห้องพักผู้ป่วยที่เคยเป็นที่อยู่ของคนป่วยหลายสิบคน บัดนี้เหลือแต่เตียงสนิมเขรอะและผ้าม่านที่ฉีกขาด พวกเขาเดินเข้าไปในห้องที่เคยเป็นศูนย์กลางของไฟไหม้ หนึ่งหยุดอยู่ที่หน้ากระจกที่แตก ที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้อง เขาเอื้อมมือไปเช็ดฝุ่นออกและมองไปในกระจก แต่สิ่งที่เขาเห็น กลับไม่ใช่แค่ภาพของตัวเอง ในเงามืดหลังภาพสะท้อนของเขา หนึ่งเห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวและซีดเผือด ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยิ้มอย่างบ้าคลั่ง หนึ่งถอยหลังด้วยความตกใจ และเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบตัวพวกเขา เสียงนั้นเหมือนมาจากทุกทิศทาง พวกเขาได้ยินคำว่า ช่วยฉันด้วย อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ตินพยายามทำให้ทุกคนสงบ และบอกว่า มันอาจจะเป็นแค่จินตนาการ แต่ทุกคนในกลุ่ม กลับสัมผัสได้ถึงแรงกดดันรอบตัว เหมือนอากาศกำลังถูกบีบอัด หายใจไม่ออก เมย์เริ่มรู้สึกเหมือนมีคนจับที่ไหล่ของเธอ แต่เมื่อหันไปดู ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่น พวกเขาตัดสินใจว่า จะรีบออกจากโรงพยาบาลนี้ทันที แต่ในขณะที่เดินกลับลงมา พวกเขากลับพบว่า บันไดที่ขึ้นมา ถูกปิดกั้นด้วยประตูเหล็กที่พวกเขาจำได้ว่า ตอนขึ้นมานั้นมันเปิดอยู่แล้ว เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ราวกับว่า มีคนหลายคนเดินตามพวกเขา ตินใช้ไฟฉายส่องกลับไป แต่เขากลับเห็นเงาของหลายคน เดินผ่านไปมาในความมืด เงานั้นดูเหมือนคนไข้และพยาบาลที่กำลังเดินอยู่ในทางเดินของโรงพยาบาล ตินพยายามเปิดประตูเหล็ก แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ประตูก็ไม่ขยับ เมย์เริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว นิวเริ่มสวดมนต์ และหนึ่งก็ตะโกนขอให้วิญญาณปล่อยพวกเขาไป แต่เสียงกระซิบนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง พวกเธอจะไปไหน อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ อยู่กับฉัน ในที่สุด ประตูเหล็กก็เปิดออกเองอย่างปาฏิหาริย์ พวกเขารีบวิ่งลงบันไดโดยไม่หันกลับไปมองข้างหลัง เมื่อออกมาถึงลานจอดรถ เมย์เป็นคนสุดท้ายที่ออกมา เธอหันไปมองโรงพยาบาลครั้งสุดท้าย และเห็นเงาของคนหลายสิบคน ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง พวกเขาทุกคนกำลังจ้องมองเธอ พร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัว หลังจากที่พวกเขากลับถึงบ้าน ตินพยายามค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี้ เขาพบว่า คืนนั้นในเหตุการณ์ไฟไหม้ มีผู้ป่วยหลายคนที่ถูกล็อกอยู่ในห้องพัก เพราะคิดว่าพวกเขาอาจจะหลบหนี หนึ่งในนั้นก็คือ ผู้หญิงที่คลั่งไคล้การกระซิบขอความช่วยเหลือ ผู้คนเล่าว่า เธอพยายามตะโกน ขอให้คนมาช่วย จนวินาทีสุดท้าย ก่อนที่ไฟจะเผาเธอจนมอดไหม้ ตินไม่กล้าบอกเพื่อนๆว่า ความจริงเกี่ยวกับเงาที่พวกเขาเห็นในคืนนั้น คืออะไร แต่เขารู้ว่า ในคืนที่ฝนตกหนัก เขาจะไม่ลืมเสียงกระซิบนั้นไปตลอดชีวิต หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ไม่มีใครในกลุ่มวัยรุ่น กล้าเข้าไปที่โรงพยาบาลร้างอีกเลย แต่เสียงกระซิบในความมืดยังคงอยู่ และผู้คนในหมู่บ้านก็ยังคงเล่าขานเรื่องราวของโรงพยาบาลร้าง ที่เต็มไปด้วยวิญญาณผู้ทุกข์ทน ในคืนที่ฝนตกหนัก ทุกครั้งที่ใครสักคนผ่านไปในย่านนั้น พวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนกับเสียงของคนที่ติดอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย ที่ไม่สามารถหาทางออกได้